ครับสวัสดีครับผมก็สมบ่าวอีสานพี่น้อง ขอ FC เพิ่น
เสือโศกเสือหาน
เพิ่นมาได้หลาย
บ่
เพิ่นตั้งใจเอาเสือมาให้
กินฮอดเพิ่นของเสียไปฮอดแล้วบ่ได้ลายเซ็นเพิ่นเลยกลับมา
มาฮอดบานเลยคือว่า
คนนี้เพิ่นก็เอาแตงโมฝากหกหน่วย
โอ้เนาะแตงโมมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง โอ้นี่บักแตงโมเลยพี่น้อง
โอ้ยมาโซโล
เออ
โอเคเอาไป
จะคีบแล้วมื้อนี้ นอนในเด้อ
โอ้ เดี๋ยวบอกไหม ก็กระจกเนี่ยจ้ะ เอาบอกไหม
เขาท่านได้แต่งนะ
เอาเอานอนเด้อ
นอนในเด้อ
เออบอกเจ้าของนะ
นอนในเด้อนอนในเด้อ
บอกเจ้าของ
แต่เมื่อวานบ่ทันได้นอนอยู่
แต่ว่า หลบก็อยู่สั่งครอบครัวสูเลย
โอ้อีนี่แล้วก็ปลุกเลย
กูเปิด
พ่อเห็นอยู่ปะ พ่อไป
เอากระยางน้ำหนาแหม พ่อยางน้ำหนาไม่หน่อยยางน้ำกรด
พ่อการใช้เมื่อวานวันนอนมันก็บ่ได้นอนไปงานเบิดมื้อเห็นบ่ กลับมามื้อกลับมา
เมื่อคืนก็บ่นอนมา
มันนอนจังไดสินอนจังไดจ้ะ มันนอนบ่หลับ
ก็
รถ ขี่โซน
โอ้มานอีกแล้ว
แม่ แม่
เอาก็นอนได้
พ่อยอดจ้ะ
พ่อยอด
เป็นโมเมนต์โมเมนต์ยังดอก
แล้วคอยกลับไป
เดี๋ยวมึงอย่าเถียงกู
เอา
เดี๋ยว
เอา
อย่าเฝ้า
ทางคุณก็มันเดือดเลยพี่น้องทางคุณ
เก็บของเจ้าอย่าเฝ้าเจ้าบ่เห็นเจ้าอย่าเฝ้าเก็บของ
อีแก่มันมาทีหลังมันรับสี่ชั่วโมงอยู่นี่
เอา
เจ้ามาแต่เมื่อวานเจ้าบ่รอดเป็นน้ำเจ้าเองบ่รอด
บ่แม่นคอยไปเฮ็ดแถว
มันบ่แม่นดอกคันคนอยาก
ไปไปนอนอยู่น้ำหมอ
โอ้จะได้มานอนไปนอนน้ำหมอแล้ว
เออไปนอนหมอล่ะ
เป็นจะได้จากไหหมอเซิง
เอา
เป็นเทวดาเซิงเลยคือคืออีเบิร์ดเรา
แล้ว
แล้วตายแล้ว
จะมาตายแล้วนะหมอกูยิ่งมันไม่หมอไปไปนอนกันได้ยังไงเออ
เอา
โอ้เหนื่อยเลย
เริ่มคิดเลยเลยนี่คนยัง
ก็ไปนอนอาปากกับว่าที่นี่ก็ให้หมอเฮ็ดเฮ็ดหยังก็
เดี๋ยว
เออประมาณนี้
โอ้ย
โอ้ย
เหนื่อยแล้วเป็นอาทิตย์ละเลย พัดมวยพัดเหนื่อยกูกินขี่ก็บอกเลย เหนื่อยตอนใหญ่ปวด
คนที่ตามเปิดตัวได้ไง
ได้ครับลูกพี่
โอ้ย
โอ้ก็ต้องเอาเปิดเองก็ได้
ได้ครับลูกพี่
เปิดที่ไหนวะ
เข้าไปให้กับชินอนเหรอได้เท่าไหร่ได้คลิปลงมา
ว่าพี่ว่าพี่
พอแล้วมันตื่นแต่พอพอปั๊มด้วยหัวใจล่ะก็พายปวดขอบค่ะ
ไปเห็นล็อกบอรถใหม่ไป เกิด คือคือว่าเหี่ยวจะบอเลย
หลังแล้วพอ
ได้มามากก็ได้มาเฮ็ดเวียก
แม่ก็เลยมาอยู่คลองแบกซอยกันพอดีเลย
มีบุญคักบ่
มัน อยู่คลองแบกซอยกัน
บ่บ่กินน้ำมันโลหน่อยนึงปวด
แล้วหลังหลังไตบอก โอ้ย
อียังคือมนุษย์ต่างดาว
ใช่พ่อมือไง
ไปขึ้นรถ
รถ
สตาร์ทรถที่ล่ะ
ตลด
ตารถตารถ
รถคันนี้
เดี๋ยว
ผู้โดยสารต้องขึ้นก่อน
อีกจักแปดนาทีกันไหนเนาะ
อีกจะแปดนาทีแล้วก็นี้แล้ว
ทำก่อนเดินทางครับพี่น้อง
เออจะอ่อน
เร็วสตาร์ทรถเร็ว
เออ
ใจกาตาเลย
เอาใจใส่ละเอาเจ้าคนขับแหมพ่อเองว่ากุญแจอยู่ใส่หรอท่านกุญแจอยู่ใส่
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
อะไรน้อง
เดี๋ยวหนูเขียนคิวก่อนพนันอ่ะเออ
ไปไปบนหาไปเขียนห้องรถขอให้เขียนห้องรถเลย
ไปแล้วก็นัดประตูเนี่ยไปไป
อ้าวมันสวยแล้วเหรอ
สวยแล้วแล้วเดินทาง
ไปไป
เร็วๆรถสตาร์ทแล้วไปไปเดินทางเดินทางเริ่มสุดได้ดิไปสารจะเริ่มสุดสุดขาเลย
ครับเอาขึ้นเลย ขึ้นไทยลงไปเลย
ไปไปนั่งกันเลย
เอาส่งต่อ
นั่งเลยเด้อเสื้อใส่ได้ก่อน เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล
หก เอ็กซ์ แอล นะครับ
ที่ตาเนี่ยมันบ่มีแม่สวยเนี่ยสาวนั่นนั่นนั่นไปเห็นหวยอยู่น่ะนั่น
นี่ตัวหนึ่งคุณตัวหนึ่ง
พ่อมาหามัน
แจ็คโลยี่สิบกิโลบ่
เอามาเอามา
ยี่สิบกิโลข้าวเดียว
ข้อยรู้แล้วว่าต้องเอาอยู่ไสรถแห่สุภาพแน่ มื้อนั้นข้อยเอามา
ไปบ่นี่
เอาก็บ่ว่าได้เห็นคน
นั่นคือว่าอย่างอะไรยี่สิบบาท
แล้วบอกเงินน้ำหอมว่าไปใส่น้อยเย็นกันได้
โอ้โหรถเหรอ
เอาเองใส่นั่น
เอาอีกแล้วเอามาพี่
กระเป๋านี่เป็นอย่างนึง
จงหาว่าพ่อได้คือว่าสิ
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ไม่จะสามอัน
อะไรแล้วมันใส่ได้บ้าง
มามา
เกงก็ยับได้ยับเอาเกงไม่คมบ่ทันได้เบิดอยู่ขาก็บ่ซักซื้อเมื่อวานนี่ได้นี่
เอา
ซื้อเมื่อวานนี่คนไปซื้อเมื่อวานนี่
มันมาถือกินเค้กซากินหยังดอก
เอา ดีดีตัวถึงป้ายออกอยู่คือบ้าน
เจ๊กดอซาสีเจ๊ก
ไปจำได้ว่าข่อยซื้อให้เมื่อวานนี่
รถไปอีก
ตัวนั้นขึ้นรถแล้วเนาะ
เสื้อกับเมื่อวานนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกข่อยข่อยว่าซักเองซื้อมาบัดใจเลย
เหม็นกิน
อุ้ยแรงเนาะไหนล่ะพี่โกด
เอางี้แบกแตงโมไปน้ำแดงเลยนะกระสอบปุ๋ยน้ำเด้อ
เอาไปแล้วครับเอาไปแล้วกระสอบปุ๋ยกับขึ้นรถเพียชิตาแล้ว
ยาเด้อ
เอาแบกแตงโมไปแน่แบกแตงโมค่ะ
เด้เตยมาละเตย
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถให้เอา
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เออ
ไปเสียสี
เอาบอกว่าให้แบกมันแตงโม
เอามา
เอา
มาหอดกลัวเลย
เอา
ไอ้เต้ยไอ้หลานน้ำเด้อไอ้
หก เอ็กซ์ แอล ด้วยเต้ยหก เอ็กซ์ แอล
เต้ยพ่อน้องเต้ย
ใส่เอสไอใส่เอสไอใส่เอสเอสไอเอสเอส
เต้ยเฮ้ยเพื่อน
โอ้ยจะมาเพื่อนเขาต้องนานแต่พอแต่พอเขาแห้งแล้ว
แล้วคอยเป็นนั่งเป็นมูน้ำเต้ยไปก็ได้เต้ยต่อเต้ยไปก็ได้
สิบมา
คือบอกว่ามันคือบ่ปากบ่บอกมันคือมา follow เลย
บ่บอก
มื้อนี้วันหยัง
คุยวันอาทิตย์ไหนอ๋อตอนเคยบ่ได้บอกว่าสิมา
แต่ที่ความแสดงโง่มาถามไปเนี่ยคุยกัน
โลกคอมเมนต์
เลย
ครับผมแล้ว
เมื่อวานบอกมาไปส่งปลาซื้อ
กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องครับคุณปาสารกับอยากติดตามก่อนเดี๋ยวติดต่อเดินทางแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม